สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเก็บอ่ะ บักเขือเนาะจ้ะเนาะ บักเขือบักเขือมะ มะเขือคนไทยคนไทยเอิ้นมะเขือเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย เนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งกันจ้ะโอ้กะแก่แล้วเนาะจ้ะ แก่เขาก็บ่เอาเขาก็เอาอันอ่อนเขาจะไปไปซุปกินเนาะจ้ะเนาะ ซุปกินแซ่บๆจักหน่อย วันนี้ก็สิแก่แล้วมั้ง แก่เขาก็ไปเฮ็ดพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดพันธุ์ให้หยังเขาก็เอาลูกอ่อนๆ เครือหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเครือหน้าแล้ง เครือหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้ เออเอาไปซุป เกลือไป มันแก้วกับเอาเขาก็ไปเฮ็ดแนว เราต้องซื้อแนวอีก แล้วลูกอ่อนอ่ะ ช่ำลูกมันอ่อน โอ้ยหากินไปตามแซ่บพี่น้องเอ้ย หลังจากสงกรานต์แล้วๆเนาะ สงกรานต์ปีนี้กะ บ่ม่วนหรอกจ้ะบ่มันบ่ได้เล่นน้ำนะจ้ะโรคโควิดมันเข้า บ่ได้เล่นน้ำเล่นในกะ บ่ม่วน แค่กับให้กิน เกลือไปซุป พอได้จักถ้วยหนึ่งก็พอ ค่อยเนี่ยไม่เก็บกินมันแต่แก่ แล้วก็แก่ค่ะ ย่างฝนบ่ค่อยตกมานำป้อม สวนกับพระท่านได้ เสียหญ้าเนาะจากข้าง หญ้าก็หกเด้อ เทศกำลังก่อตัว นี่ก็เสียได้เท่านี้มื้อเช้า บ้านก็มาเสียฟังผี นี่ก็อย่านางเนาะจ้ะเนาะอย่านาง อย่านาง ยายก็มาเสียฟังผี กระท่อมยายกะ นี่ก็พระท่านได้หดน้ำเนาะจ้ะว่าจะเอาน้ำมาหดอยู่ <laughs> ปลูกหมู่บ้าน สิพามาเก็บผักถั่ว ถั่วกำลังนะจ๊ะเนาะ ถั่วปลูกไว้ <laughs> ว่าได้กินจักนิดจักหน่อย ก็ต้องไปซื้อเขานะจ๊ะ ไว้ตามภาษายาย ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้หยังเลยจ้ะ ได้ใส่ปุ๋ยซื่อ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ย ฉีดยาไม่ได้จ้ะจะควงกินอยู่อันตราย ผักปลอดสารพิษดีกว่า งามบ่งามกะ กินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เราบ่ต้องใส่สารพิษเนาะจ้ะเนาะ สารพิษเป็นอันตราย ส่วนนี้ก็ตำครกหนึ่งเลย แม่ว่ายายยายว่าสิรดน้ำอยู่จ้ะ มันแห้งแล้ง แห้งสักนี้ก็เอาละ ซ้ำนี้ก็พอแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไม่จะไปเก็บฟังปุ่นน้ำ <laughs> ยายจะเก็บฟังปุ่นก่อน นี่ก็หกแล้วจ้ะหญ้าก็ขึ้นดีดีเนาะ คนต้นนี้หญ้าขึ้นต้นหง ยายก็สิได้มาลกหญ้า หามองบางยายก็สิมาลกหญ้าสวนเจ้าของ นี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะจ้ะเนาะมันก็ สิเป็นหวนๆจักหน่อย ใส่ปุ๋ย ว่ามันหนาแรงเนาะจ้ะเนาะ หนาแรงก็จะเป็นหวนๆ เท่านี้ก็พอแล้วเนาะจ้ะเนาะ อาคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะไม่ว่าสิเป็นประเทศไทยได้ หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อายุดีไม่แห้งสุผู้สุคนนะจ้ะเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน ล่ำล่ำรวยๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า